เมื่อวันก่อนนี้นะครับกองบินหนึ่งนะครับที่จังหวัดนครราชสีมาได้ออกไปช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยนะครับ
ครับ ครับ ก็เมื่อจริงๆแล้วนะมันเกิดเหตุอัคคีภัยเนี่ยตั้งแต่วันที่ เจ็ด มีนาคมที่ผ่านมาแล้วช่วงหัวค่ำนะครับ
อืม
ก็
อืม
ไฟไหม้บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนเนี่ยจำนวนหนึ่งหลังคาเรือนนะครับ ที่บ้านเลขที่ ห้า หมู่ที่ สอง ตำบลหมื่นไวย อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา
อืม
ก็ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนที่ถูกไฟไหม้เนี่ยก็ได้รับความเสียหายทั้งหลังเลยนะครับ จากเหตุอัคคีภัยท่านนาวากาศเอกพิชญาณ
อืม
ศรีติรัตน์นะครับ ผู้บังคับการกองบินหนึ่งในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองบินหนึ่งเนี่ยก็ได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยของกองบินหนึ่งพร้อมด้วยจิตอาสาพระราชทานนะครับ ออกช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัย
อืม
ร่วมกับกองทัพภาคที่สองและผู้นำท้องถิ่นนะครับ ก็กำลังพลของศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองบินหนึ่งนะครับ ก็ลงพื้นที่นะครับในการรื้อถอนบ้านนะครับ
อืม
ที่เกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับ เพื่อที่จะเตรียมการสร้างบ้านให้กับผู้ประสบภัยให้กลับมามีที่อยู่อาศัยโดยเร็วที่สุดเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นนะครับก็
อืม อืม
ลงพื้นที่กันไปเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมานะครับ
ครับก็เป็นการผนึกกำลังระหว่างกองทัพอากาศนะกับกองทัพบกใช่ไหมแล้วก็มีจิตอาสาพระราชทานนะครับนะที่จะต้องไปเคลียร์ซากนะครับจากการถูกเผาเนี่ยนะเพื่อจะเตรียมสร้างบ้านใหม่นะครับนะอ้าวก็ถือว่าบ้านเนี่ยเป็นปัจจัยสี่นะที่สำคัญในการดำรงชีวิตเลยนะครับนะเดี๋ยวคงจะมีภาพความคืบหน้าในการช่วยเหลือ
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับผม ครับ ครับผม ครับ
นะครับนะสร้างบ้านหลังนี้นะกันต่อไปนะ